โอเคครับผมก็อยู่กับ CX8 นะครับ คันนี้ก็มาจากสระบุรีนะครับ มาติดตั้งตัวกล่อง CarPlay Touch นะครับ เอาไว้ดูหนังโดยที่ไม่ต้องหมดประกันนะครับ ตัวกล่องก็จะเสียบอยู่แค่นี้นะครับ นี่เสียบแทนมือถือไปเลยนะครับ การใช้งานครับก็แค่แชร์ hotspot ครับ แล้วเราก็สามารถเล่นแอปต่างๆได้เลยนะครับ นี่ก็มี Netflix YouTube TV ออนไลน์นะครับ มาลองเล่นดูนะครับ นี่สั่งงานด้วยเสียงครับ เปิดรายการตลกหกฉากใน YouTube
นี่เลย รายการตลกหกฉาก
ที่ผมบอกพอพี่เปิดไปสักพักมันกดปุ๊บมันจะ response ค่อนข้างเร็วขึ้นครับ เราสั่งให้มันเปิดรายการอะไรก็ได้ ถ้าเป็นพรีเมียมก็ไม่มีโฆษณาเลย นะครับ ที่สำคัญตัวนี้เราสามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ นำทางไปเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
โอเค เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
วันนี้เราได้เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมาแล้วใช่ไหมเราก็อยากดูหนังไปด้วยเราก็แค่กดแบ่งหน้าจอ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
โอเคแล้วก็กดปุ๊บ เราก็เลือกอยากจะดูอะไรทีวี YouTube เราก็เปิด เราก็ได้มาละ นี่แบ่งสองหน้าจอเรียบร้อย เดี๋ยวข้างๆมันจะหายไปเอง เวลาเข้าเกียร์ถอยก็ ใช้งานได้ปกติเลย ปุ๊บมันก็กลับเข้ามาเอง สบายมากเลย ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม